ลิเวอร์พูลเริ่มขยับและล่าสุดมีรายงานว่าหงส์แดงเตรียมเดินเกมในตลาดซื้อขายนักเตะเต็มสูบ เตรียมทุ่มงบกว่า เก้าสิบห้า ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวมิลอส เคอร์เคซแบ็กซ้ายทีมชาติฮังการีและดีน ฮุยเซ่นเซนเตอร์ดาวรุ่งอนาคตไกลของบอร์นมัธมาเสริมแนวรับในซีซั่นหน้า โดยในรายของเคอร์เคซนี่ถือว่าเข้ามาเติมเต็มจุดที่โรเบิร์ตสันเริ่มโรยราอย่างชัดเจน ขณะที่ฮุยเซ่นกองหลังวัย ยี่สิบ ปีที่เป็นถึงทีมชาติสเปนชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ก็ถือว่าเป็นการลงทุนระยะยาวให้กับอนาคตของทีม แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ ฮุยเซ่นกำลังตกเป็นเป้าหมายของเชลซีด้วยเหมือนกัน สื่ออังกฤษอย่าง Daily Mail และ Independent รายงานตรงกันว่าเชลซีมีภาษีดีกว่า เพราะนักเตะดูเหมือนจะสนใจย้ายไปสแตมฟอร์ดบริดจ์มากกว่า ค่าฉีกสัญญาของฮุยเซ่นอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์และยังมีอาร์เซนอลกับนิวคาสเซิลที่แอบเลๆอยู่ด้วย แต่ดูทรงแล้วเชลซีที่เน้นนโยบายดึงแข้งหนุ่มพร้อมให้สัญญาระยะยาวถึง เจ็ด ปีดูจะเป็นทีมที่จับต้องได้ที่สุดในดีลนี้ งานนี้ลิเวอร์พูลต้องลุ้นหนัก เพราะถ้าอยากได้ฮุยเซ่นจริงๆก็ต้องเร่งสปีดปาดหน้าคู่แข่งให้ได้ก่อนตลาดซัมเมอร์จะระเบิด แฟนๆลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ